ทุกจุดทุกมองนะครับขยับหน่อยขยับหน่อย
ความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับบังต่อไป ทีมงานของตะวันเดียวนะครับขยับเลยนะครับเก่งไม่เก่งบอกไม่เด้อไฟดำเหลือแต่บัง
จ้าเชิญ
ทุกทิศทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย สอพรพิมลเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้เวลาหลายๆขอที่งาน สอพรพิมลจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
พอ
ไปไปไป
ลากลับ ลากลับ ลากลับ
ไป ไปลูกไปเริ่มชนะไปเลย ไปลูกไป